ทุกคนอาจจะงงนะครับผมว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปอะไร ซึ่งมันก็คือคลิป Q and A และนี่ก็เป็น อี พี แรกของช่องเราด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นไป คำถามแรกขอ how to จีบผู้ชายค่ะ ฮั่นแน่ร้ายนักนะ จะเอามาจีบผมละสิ รู้นะรู้นะ คำถามข้อต่อไป พี่ต้าชื่ออะไร ก็ชื่อต้าไงครับ จะให้ชื่ออะไรล่ะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวก็ยิงทิ้งซะเลยนี่ มาข้อต่อไป เริ่มทำ YouTube เพราะอะไรฮะ แรงบันดาลใจ คำถามข้อต่อไป มีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เริ่มทำ YouTube ก็จะเป็นพวกพี่ๆ animator คนอื่นๆ แล้วก็เพื่อนๆนะครับผมที่ช่วยผลักดันเรา จนเรามีแรงบันดาลใจจากพี่ๆ animator คนอื่นๆ แล้วก็มีกำลังใจจากเพื่อนๆ คำถามข้อต่อไป ขอ how to กินผักให้อร่อย เอาไปโรยเกลือครับ คำถามข้อต่อไป ขอ how to ขโมยตังค์แม่ แนะนำให้ขอดีๆนะผม ถ้าเกิดว่าไม่ให้ก็อดไป คำถามต่อไป ทำไมถึงชื่อต้าฮะ คำถามข้อต่อไป พี่หล่อไหมต้า ผมว่าผมหล่อกว่า คำถามข้อต่อไป คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ โคราช คำถามข้อต่อไป ทำไมหุ่นเซ็กซี่จังคะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ คำถามข้อต่อไป how to ตัดใจจากเขา หาใหม่ คำถามข้อต่อไป งึมงึมชอบใครในวงการคอสเพลย์แบบ คนนี้ทำให้รู้สึกอยากคอสฮะ ไม่ขอบอกนะครับผมว่าเป็นใคร เพราะว่าผมเขินด้วย แล้วก็ไม่อยากไปรบกวนพี่เขาด้วย ถ้าอยากจะรู้ก็ไปดูที่เฟซผม แค่นั้นแหละ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าคอสเพลย์นั่นคืออะไร คอสเพลย์นั่นคือการแต่งตัวตามอนิเมะที่เราชื่นชอบ ผมมีผลงานการแต่งอนิเมะอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผม อย่างเช่น นี่ คำถามต่อไป ตัวละครที่ชอบจากอนิเมะหรือเกมหนึ่งตัวครับท่าน ผมขอบอกตัวละครที่ชื่นชอบสองตัวครับผม นั่นก็คือเจนอสกับคิริโตะครับผม คำถามต่อไป คุณเป็นสายวาดไหมคะ ถ้าเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปคืออะไรหรอคะ แรงบันดาลใจแรกๆที่ผมวาดนะผมเป็นพวกของพญานาคครับผมกับพวกของหนุมานนะฮะ คำถามต่อไป หมูกระทะการชาบูโควิด คำถามต่อไป How to พบกับคุณภรรยาถ้าใช้คำไม่เหมาะสมต้องขออภัยค่ะ ครั้งแรกและเริ่มจีบเริ่มเข้าหากันยังไงคะ เผื่อเราจะเอาไปใช้กับสาวๆที่เรากำลังตามจีบอยู่ ถ้าจะให้เล่าก็คงจะต้องพูดถึง part หน้าเลย คำถามต่อไป กูสวยไหม มาเลี้ยงขนมผมก่อนครับ ถึงผมจะชมคุณว่าสวยเข้าใจไหม คำถามต่อไปพี่เริ่มคอสตอนอายุเท่าไหร่ครับ สิบห้า คำถามต่อไปขอ how to เลิกคลั่งรักแฟน มันไม่มีใครเลิกคลั่งรักแฟนหรอกครับ ยกเว้นถ้าเบื่อกันจริงๆอะนะ คำถามต่อไป อ้าว ไม่มีแล้วเหรอ ถ้างั้นก็ขอขอบคุณทุกๆคำถามนะครับผม ที่เอามาจาก Facebook ของผมเอง สำหรับตอนนี้ผมก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วก็บ๊ายบายผมฝันดี แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บแบะ